คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตมันเร็วจนแทบตามไม่ทัน เมื่อวานยังเป็นเด็กวิ่งเล่นอยู่เลย วันนี้กลับต้องดูแลใครอีกหลายคน โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ ฉันเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นค่ะ เรื่องของฉันเริ่มต้นจากคุณแม่ของฉันเอง ท่านเป็นคนที่แข็งแรงกระฉับกระเฉงมาตลอด แต่พออายุมากขึ้น ความแข็งแรงนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นความเงียบเหงาที่เข้ามาแทนที่ ท่านเริ่มบ่นว่าไม่มีใครคุยด้วย เบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวัน แม้ว่าเราจะพยายามหาอะไรให้ท่านทำ ท่านก็มักจะปฏิเสธ บอกว่าไม่ไหว ไม่สนุกเหมือนเดิม ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ถูกใจท่านสักอย่าง เริ่มหงุดหงิดใจ และเผลอพูดจาไม่ดีกับท่านไปบ้าง ทำให้บรรยากาศในบ้านยิ่งแย่ลงไปอีก จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันได้มีโอกาสไปอบรมเรื่องการดูแลผู้สูงอายุ ทำให้ฉันได้เข้าใจอะไรหลายๆ อย่างมากขึ้น ฉันได้เรียนรู้ว่าความเหงาของผู้สูงอายุนั้น ไม่ใช่แค่การไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่การรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่มีความหมายในชีวิต ฉันจึงเริ่มมองคุณแม่ในมุมใหม่ พยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของท่านอย่างแท้จริง ฉันเริ่มจากการชวนท่านคุยเรื่องเก่าๆ เรื่องที่ท่านเคยมีความสุข เรื่องราวในอดีตที่ท่านมักจะเล่าให้ฉันฟังตั้งแต่เด็กๆ ฉันตั้งใจฟังทุกคำพูด ถามคำถามเพิ่มเติม เพื่อให้ท่านได้ระลึกถึงความทรงจำเหล่านั้น ฉันพบว่าดวงตาของท่านเป็นประกายขึ้นมาอีกครั้ง ท่านเริ่มยิ้มและเล่าเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างสนุกสนาน ราวกับว่าท่านได้กลับไปเป็นสาวอีกครั้ง นอกจากนั้นฉันยังพยายามหาอะไรใหม่ๆ ให้ท่านทำ สิ่งที่ท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเอง แล้วรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำ ฉันชวนท่านปลูกผักสวนครัวเล็กๆ น้อยๆ รอบบ้าน ชวนท่านทำอาหารง่ายๆ ที่ท่านชอบทาน ชวนท่านไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้าน แม้ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ทำให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า และมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ฉันยังได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูแลผู้สูงอายุ ไม่ใช่แค่การดูแลร่างกาย แต่การดูแลจิตใจด้วย การที่เราใส่ใจ รับฟัง เข้าใจความรู้สึกของท่าน ให้ความรักความอบอุ่นแก่ท่าน นั่นคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับท่าน เพราะบางครั้งสิ่งที่ผู้สูงอายุต้องการไม่ใช่ยา แต่เป็นคนที่เข้าใจ คำพูดนี้ยังคงก้องอยู่ในใจของฉันเสมอ ตอนนี้คุณแม่ของฉันมีความสุขมากขึ้น ท่านเริ่มพูดคุยกับเพื่อนบ้านมากขึ้น ท่านเริ่มออกไปทำกิจกรรมต่างๆ กับกลุ่มผู้สูงอายุในหมู่บ้าน และท่านเริ่มกลับมายิ้มได้อย่างสดใสอีกครั้ง ฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ท่านมีความสุข เรื่องราวของฉันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ แต่ฉันหวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ หันกลับไปมองคนที่คุณรัก มองคุณพ่อคุณแม่ของคุณด้วยความเข้าใจ และมอบความรักความอบอุ่นให้ท่านอย่างเต็มที่ เพราะเวลาของเรากับท่านเหลือน้อยลงทุกที อย่าปล่อยให้ความเหงาเข้ามาทำลายความสุขของท่านเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า